I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.
สวัสดีค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับเก๋โตโต้คาค่ะ วันนี้ค่ะเก๋จะพาทุกคนนะคะมาชมกับรถหรูค่ะ จากแบรนด์ Honda นะคะ นั่นก็คือ Honda Accord ค่ะ ตัวนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ E Managed รถปี สองพันสิบหก ราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับสีเทาคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยหรูดูแพงมากๆค่ะ เรามาดูกับชมด้านหน้ากันเลยนะคะ ใครที่บอกว่ากำลังมองหากับรถหรูหรือว่าชื่นชอบกับแบรนด์ Honda อยู่แล้ว รับรองว่าคลิปนี้พลาดไม่ได้ค่ะ ชมด้านหน้านะคะ ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นตัวโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำ ตัวไฟหน้าจะเป็นรูปแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะบอกว่าเขาจะให้ความภูมิฐาน ให้ความเรียบหรูดูดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่เนี่ยบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆค่ะ ดูกับชมด้านหน้ากันมาแล้วนะคะ เราขยับมาต่อเลยสำหรับตัวล้อ ล้อที่ได้ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสี two-tone นะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วจากทาง Honda กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ ที่จับประตูจะเป็นตัวโครเมียมค่ะ แล้วก็จะเป็นตัว keyless ด้วย คือสามารถที่จะล็อกนะคะ หรือว่าปลดล็อก ตรงที่จับประตูแบบนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับตัว Honda Accord ต้องบอกว่าบางคนก็จะเรียกว่ารถหรูว่ารถผู้บริหารก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แน่นอนว่ามาพร้อมกับความกว้างขวางแล้วก็ความหรูหราภายในตัวรถ แต่ก่อนที่เราจะไปชมภายในตัวรถค่ะ มาดูกับด้านท้ายกันก่อนนะคะสำหรับด้านท้ายเนี่ยกระจกไล่ฝ้านะคะ กระจกเป็นระบบไล่ฝ้า แล้วก็มีกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ไฟท้ายเป็นรูปแบบ แอล อี ดี นะคะ และที่สำคัญยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังค่ะ มาดูกับด้านท้ายรถนะคะ ต้องบอกว่าสภาพดูใหม่นะ ตัวนี้คือรถปี สองพันสิบหก นะคะ นอกจากจะใหม่แล้วนะคะ ภายในกว้างแล้ว ด้านหลังเนี่ยเขาก็กว้างเหมือนกันนะ ให้พื้นที่ด้านหลังคือกว้างมากลึกมาก สามารถเก็บของ เก็บกระเป๋าเดินทาง อุปกรณ์นะคะ หรือว่าจะเป็นสัมภาระอะไรต่างๆ ได้แบบสบายๆเลยค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ กับ Honda Accord เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าด้านในสภาพคือดูใหม่หรูหราไฮโซมากๆนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วเขาก็มีการตกแต่งลายไม้สีน้ำตาล ตรงคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านข้างค่ะ ตรงกลางก็จะตกแต่งเป็นสีดำเงาหรือว่า piano black นั่นเองนะคะ เบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ เป็นเบาะทรงใหญ่ด้วยนะนั่งสบายมากๆนะคะ และที่สำคัญเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ โดยที่นะคะก็ตัวฝั่งทางด้านคนขับเนี่ยเขาจะเพิ่มในส่วนของตัวดันหลังเข้ามา ก็ช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการปวดเมื่อยเวลาที่คุณต้องนั่งขับรถนานๆค่ะ มาดูกันกับพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว multifunction ค่ะ ปรับ volume ปรับโหมดต่างๆนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ ขวามือก็จะเป็นตัว Cruise Control ค่ะ เป็นตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอสองหน้าจอทำงานควบคู่กันค่ะ จอล่างเนี่ยจะเป็นจอ touchscreen นะคะ กว้าง เจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว รองรับแผ่นดิส ดี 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 วี ดี ต่างๆ เล่น Audio Radio เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลการขับขี่นะคะ ด้านล่างค่ะ ขยับลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแอร์ แอร์จะเป็นแบบ Dual Zone นะคะ อิสระแยกซ้ายขวาแบบนี้ นอกจากเขาจะแสดงผลตรงนี้แล้วนะคะ เขาแสดงผลผ่านหน้าจอด้านบนด้วย นี่เห็นไหมคะ อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศา ปรับระดับความแรงของลมก็แจ้งโชว์บนตัวหน้าจอเช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้เลย ตรงกลางขยับลงมาเนี่ย ก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้สามารถเสียบสมาร์ทโฟนเข้ากับตัวเครื่องเล่นของตัวรถได้เลยนะคะ แล้วก็ขยับลงมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่จุดบุหรี่ค่ะ เกียร์ออโต้มาพร้อมกับปุ่มควบคุมม่านไฟฟ้าด้านหลังนี่ เปิดปิดสะดวกสบายแบบนี้นะคะ ใครกังวลที่แบบว่า อุ๊ย มันจะใช้งานได้อยู่หรือเปล่า นู่นนี่นั่นติดขัดหรือเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างคือพร้อมใช้งานหมดนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติหมดเลย เราเปิดให้ดูแบบนี้นะคะ ในเรื่องของระบบเครื่องเสียงต่างๆ เราอาจจะไม่ได้เปิดเปิดเสียงให้ดูได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาดูตัวรถจริงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดว่าสนใจสามารถแจ้งเซลล์นะคะ ให้ถ่ายเป็นวิดีโออะไรต่างๆ ส่งไปให้ดูได้ค่ะแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางของหรือว่าจะเป็นที่วางแก้วก็ได้ ช่องใส่ของอเนกประสงค์ค่ะ มาพร้อมกับช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ค่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี รวมไปถึงกับช่องใส่เอกสารด้านหน้า และคันนี้มาพร้อมกับ แอร์แบ็ก สี่ จุดด้วยกันค่ะ นี่คือโซนด้านหน้า แต่ว่าความหรูหราของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นรถหรูจากแบรนด์ Honda ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกับความกว้างขวางและความหรูหรากับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะและนี่คือโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะทุกคน เรามาดูกับตัวเบาะก่อนเลยนะคะ เบาะสภาพสมบูรณ์ไม่แพ้ด้านหน้านะ ไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวยึดเบาะเด็กหรือว่าคาร์ซีทด้วย เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีในเรื่องของการออกกฎหมายเกี่ยวกับคาร์ซีทมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็รองรับนะคะในเรื่องของการรองรับตัวคาร์ซีทนั่นเอง หรือว่าเบาะเด็กนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงกลางค่ะ สามารถดึงออกมานะคะ เป็นที่วางแขนได้ เป็นที่วางแก้วได้ค่ะ และตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นช่องลับนี่ คือหลายคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยเป็นช่องที่แบบเก็บของอันเล็กๆหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วอันนี้คือสามารถเชื่อมต่อกับด้านท้ายรถได้เลยนะคะ นี่เอามือลงเข้าไปได้ลึกแบบนี้นะคะ แต่คงไม่ถึงไปเปิดประตูท้ายได้นะ แขนยังไม่ยาวขนาดนั้นนะคะ ตัวนี้คือเชื่อมต่อกับด้านท้ายรถเอาไว้ให้คุณหยิบของเก็บของต่างๆ ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ เห็นไหมด้านหลังมีม่านไฟฟ้านะคะ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ค่ะ ด้านข้างทั้งสองฝั่งบานประตูเขาก็มีม่านบังแดดให้แบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ใครที่กังวลในเรื่องของแบบอุ๊ยรถกว้างขนาดนี้กลัวแอร์จะเย็นไม่ทั่วถึง ไม่ต้องกังวลนะคะ นี่เรามีแอร์โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังให้แบบนี้ค่ะ รับรองว่าคุณได้ความเย็นที่ทั่วถึงอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือภายในตัวรถค่ะ กับตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ E รถปี สองพันสิบหก ค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ เครื่องยนต์นี่คือต้องบอกว่าสภาพดูใหม่นะคะ ทุกคนขาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมๆเลยค่ะ เครื่องแห้งๆแบบนี้นะคะไม่เคยโดนยก ไม่เคยโดนถอด ไม่เคยโดนเปลี่ยน สังเกตจุด mark ค่ะ จากโรงงานที่เป็นสีสันต่างๆ ที่แต่งแต้มนี่คือยังคงสภาพเดิมๆเลยนะคะนอกจากนี้แล้วมาดูกับตัว body นะคะคานด้านหน้านะคะเม็ดอาร์คแต่ละจุดยังคงอยู่สภาพเดิมๆค่ะ ตัวฝากระโปรงค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบโช้คก็ช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงเปิดปิดสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะตัวฝากระโปรงสภาพเดิมๆนะคะ ตัวฝาไม่เคยโดนเปลี่ยนนะ แผ่นซับความร้อน สติกเกอร์จากโรงงานบาร์โค้ดนะคะมอกต่างๆ ก็ยังคงอยู่สภาพเดิมค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองจุดศูนย์ หรือว่า สองพัน ซีซี ตัวนี้จะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าและแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ สำหรับใครที่สนใจกับเจ้า Accord คันนี้ค่ะ บอกเลยว่าเป็นรถ เอ็ม ทู เอ็ม ด้วย นั่นก็คือราคาพ่อค้าตัดพ่อค้าค่ะ เท่ากับว่าคุณจะได้รถสวยคัดสภาพเกรด A ในราคาถูกค่ะ ที่โตโต้คาของเรานะคะ ขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บอกเลยว่าราคาถูกมากๆนะคะ จากราคาป้ายแดงล้านสามกว่าค่ะทุกคนค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ และเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลือกกันผ่อนแบบสบายๆ ได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน รวมไปถึงค่ะ ยังมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปี ใครสนใจ โอ้โห ต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของค่ะ รถสวยขนาดนี้ รถหรูขนาดนี้นะคะ สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวรถ สินเชื่อเครดิตต่างๆนะคะ ผ่านช่องทางของเราได้เลยนะคะ มีทั้ง Facebook ค่ะ กับเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์หรือว่ากิงกังมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด ค่ะ และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ นอกจากนี้ยังมีกับนะคะ Instagram TikTok เว็บไซต์ และรับชมรีวิวรถรุ่นต่างๆ ค่ะ เพิ่มเติมได้ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากับโต ออโต้คาร์ Channel ค่ะ เข้าไปแล้วเนี่ย อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งค่ะ เพราะว่าเราจะมีการอัปเดตคลิปใหม่ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยค่ะ แล้วบอกเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คุณไม่ควรพลาด หนึ่ง ค่ะ คุณจะได้รถหรูที่เรียกได้ว่ามาพร้อมกับความเรียบหรูดูดี ได้ความกว้างนะคะ ภายในตัวรถ และต้องบอกว่าเป็นรถสวยคัสสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้อง และสิ่งที่สำคัญคือ ราคาถูกมากๆนะคะเป็นราคาที่เรียกได้ว่าจับต้องได้นะคะ ถ้าเทียบแล้วกับตัว Honda Accord หรือว่าแบรนด์รถหรูเนี่ย รับรองว่าราคานี้คุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ ใครสนใจต้องรีบคว้าเลยนะคะ กับ Honda Accord สองจุดศูนย์ E L Minus เจ็ด รถปี สองพันสิบหก ค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่ของแกแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า รับรองว่าจะมีรถสวยๆ มาให้คุณได้ชมอีกอย่างแน่นอน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ